สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อีหล่าลำดวน LAND ดินแดนแห่งความสุข เรื่องราวดีๆ จากศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดศรีสะเกษมีมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ วันนี้จะพาทุกท่านไปชมศูนย์ LC นะครับหรือว่าศูนย์แห่งการเรียนรู้ครบวงจรด้านสตรีและครอบครัว Learning Center นะครับ ภายในศูนย์มีอะไรบ้างนั้นนะครับ ไปรับชมกันวันนี้กับ 7 โซน 1 ฐานเรียนรู้ไปดูครับว่าที่นี่มีองค์ความรู้อะไรบ้างกับศูนย์ Learning Center ครับ
สำหรับศูนย์แห่งการเรียนรู้ครบวงจรหรือ Learning Center ประกอบด้วย 7 โซน 1 ฐานเรียนรู้นะครับ โดยในโซนแรกจะเป็นโซนมัลติมีเดีย ซึ่งจะนำเสนอหนังสั้น บทบาทภารกิจของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษของเรา พร้อมทั้งยังมีมุมในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ ที่น่าสนใจด้วยตนเองอีกด้วยครับในส่วนของโซนที่2นะครับคือโซนความเสมอภาคระหว่างเพศ โดยในโซนนี้จะเป็นการนำเสนอผ่านนิทรรศการภาพครับ เพื่อให้ผู้เรียนรู้ได้คิดวิเคราะห์ และแสดงความคิดเห็นในมุมมองของตนเอง พร้อมทั้งยังมีเกมสนุกๆที่แฝงแง่คิดเรื่องของความเท่าเทียม และมีเรื่องของมุมกระจกวิเศษ ที่ให้ผู้เรียนรู้ได้สนุกสนานกับการแปลงกายอย่างไม่จำกัดเพศ มองสะท้อนกับสิ่งที่เห็นในกระจกวิเศษ ปิดท้ายโซนนี้ด้วยมุมแตกต่างไม่ต่างครับ ที่นำเสนอถึงเรื่องราวของพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศ พุทธศักราช 2558 หากวันนี้คุณไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือถูกเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ ก็สามารถที่จะร้องเรียนร้องทุกข์กันมาได้ตามวิดีทัศน์ที่ได้นำเสนอในมุมนี้นะครับ มากันที่โซนที่ 3 กับโรงเรียนครอบครัวครับ โซนนี้จะนำเสนอเรื่องราวของวัยต่างๆในครอบครัว ตั้งแต่การเริ่มต้นของการสร้างครอบครัว ก่อนแต่งงานเป็นอย่างไร หลังแต่งงานต้องเตรียมตัวกันอย่างไงนะครับ เรื่องของวัยรุ่น ลูกวัยรุ่น รวมทั้งเรื่องของวัยชรา เรียกได้ว่ารวบรวมครบทุกวัยในครอบครัวไว้ในโซนนี้เลยนะครับ โดยจะมีเรื่องของการเรียนรู้ผ่านกระบวนการสนุกสนาน ผสานแนวคิดดีๆ ให้ช่วยกันลองคิดลองทำเพื่อนำพากันไปสู่ครอบครัวที่อบอุ่นและมั่นคงครับ ต่อเนื่องกันที่โซนที่ 4 นะครับ หลังจากสร้างครอบครัวที่อบอุ่นแล้ว การสร้างสัมพันธภาพครอบครัวในชีวิตประจำวัน ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญ โซนนี้จะเป็นการแลกเปลี่ยนแนวคิดในการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว มีมินิเกมเล็กๆนะครับ ให้ได้ลองค้นคำดีที่อยากได้ยิน พร้อมเพิ่มเติมคำอื่นๆ จากแต่ละครอบครัวกันด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสนุกสนานกับการแลกเปลี่ยนข้อคิดคำดีจากมุมนี้ครับ โซนที่ 5 สถานการณ์ครอบครัว โซนนี้จะนำเสนอสถิติต่างๆ จากการวัดมาตรฐานครอบครัวเข้มแข็งในพื้นที่เขตความรับผิดชอบของศูนย์เรียนรู้สตรีศรีสะเกษครับ ซึ่งจากสถิติต่างๆ เหล่านี้จะชี้ให้เห็นนะครับว่าสิ่งไหนที่ครอบครัวควรที่จะมีการส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาปรับปรุงให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ผู้เรียนจะได้นำเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปสะท้อนทบทวนในครอบครัว สู่การขยายวงกว้างในชุมชนและสังคมต่อไปครับ สำหรับโซนที่ 6 สถานการณ์เด่นจะเป็นการหยิบยกประเด็นที่เป็นกระแสในการขับเคลื่อนงานนะครับ โดยในปัจจุบันเราได้มีการหยิบยกเรื่องของการจัดทำแพลตฟอร์มออนไลน์อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ มานำเสนอในโซนนี้ครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ช่องทางของการเรียนรู้และฝึกอาชีพของศูนย์ได้อย่างง่ายดายเพียงแค่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถค้นหาองค์ความรู้ต่างๆ ที่น่าสนใจกันได้ อย่าลืมไปกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับกับ YouTube อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ครับ โซนที่ 7 นะครับ ห้องให้คำปรึกษา หากคุณมีข้อคับข้องใจ อยากได้คำแนะนำดีๆ ห้องนี้ยินดีที่จะให้คำปรึกษาเสมอนะครับ โดยจะมีนักสังคมสงเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญ คอยรับฟังปัญหาและให้คำแนะนำต่างๆ พร้อมทั้งส่งต่อประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป คลายข้อกังวลใจ ได้รับพลังบวกไปเต็มๆจากโซนนี้จ้า และอีกหนึ่งฐานในศูนย์ Learning Center นะครับ นั่นคือฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ฐานนี้จะนำเสนอเรื่องราวของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่านกระบวนการในการนำเอาสิ่งของเหลือใช้มาสร้างรายได้ และเกิดประโยชน์ในครอบครัวครับ ซึ่งเราได้มีการยกตัวอย่างการนำเอาเศษผ้ามาสร้างอาชีพสร้างรายได้ โดยการประดิษฐ์ดอกไม้จากเศษผ้าในรูปแบบของพวงกุญแจ ต่างหู หรือกิ๊บติดผมนะครับเรียกได้ว่าสนุกสนานเพลิดเพลิน Play and Learn กับศูนย์ Learning Center ของเรานะครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับทุกท่านครับสำหรับศูนย์แห่งการเรียนรู้ครบวงจรด้านสตรีและครอบครัวหรือ Learning Center ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เรียกได้ว่ารวบรวมองค์ความรู้ต่างๆ ไว้มากมาย สนุกสนานกับการเรียนรู้ในแต่ละฐานนะครับ ได้ลองลงมือทำได้ลองเล่นเกมนะครับแฝงไปด้วยองค์ความรู้ต่างๆ ไว้มากมาย อย่าลืมนะครับท่านที่สนใจจะมาเรียนรู้นะครับเข้ามาศึกษาดูงาน สามารถติดต่อมาได้ที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดศรีสะเกษโทร 045-826235 นะครับ หรือว่าช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะติดตามกันได้ สอบถามกันได้ในเรื่องของการเรียนรู้ที่ศูนย์แห่งการเรียนรู้ครบวงจรด้านสตรีและครอบครัว Learning Center นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ